โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่นหนูลิมนะฮะหรือว่าสลิมน้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยสลิมมันเป็นตัวละครที่เอามาฟาร์มได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันเกิดช้าครับ มันจะเป็นตัวละครที่เกิดช้าคนก็เลยไม่ค่อยนิยมเอามาเล่นครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเกิดต่อเมื่อมีของประมาณสี่ชิ้นนะครับ สามสี่ ชิ้นถึงจะเกิดนะครับ ไม่ได้เปิดเกมมาปุ๊บแบบฟาร์มเวลสี่ปุ๊บไปไล่ฆ่าคนอื่นได้รัวๆเลย มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันเป็นตัวที่แบบฟาร์มไม่มีของฟาร์มไปเรื่อยๆสักเจ็ดนาทีแปดนาทีครับกว่าจะเก่งนะครับ เพราะงั้นใครที่เล่นสลิมเนี่ยก็ควรที่จะรู้ไว้นะครับว่าต้นเกมมันกากเป็นเรื่องปกติครับนะครับ หรือว่าเพื่อนหยิบสลิมมาฟาร์มป่าแล้วแบบต้นเกมกากแล้วไปด่าเพื่อนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัว late game ครับ มันต้องการของครับ อารมณ์คล้ายๆโมเลนแต่ว่าเผลอๆอาจจะต้องการเยอะกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าโมเลนเนี่ยมันมี skill สำหรับเรียก fight อยู่อย่างเปิด ulti แล้วก็ปา skill สองเข้าไปข้างหน้านะครับ ซึ่งสลิมมันก็มีแค่หอกถ้าปาหอกโดนก็อ่ะได้ตีฮะปาหอกไม่โดนก็วิ่งหนีนะครับ ก็เลยทำให้มันเป็นตัวที่ผมบอกว่ามันเก่งต้นเกม เอ้ยมันเก่ง late game นะครับ เราก็ต้องฟาร์มไปก่อนนะครับ ต้นเกมเราต้องฟาร์มไปก่อนแบบเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้ามีเพื่อนช่วยฟาร์มแบบเนี้ย ตอนต้นโอเมนช่วย แล้วก็ตอนมาเอา buff แดงนะครับบาดัมช่วยแบบเนี้ยเราก็จะฟาร์มเร็วขึ้น ปกติสลิมฟาร์มนานกว่านี้มากๆฮะ จริงจังหวะแบบนี้เราไม่ไม่ค่อยน่าจะบวกเห็นไหมเห็น damage เราไหมแบบโคตรเบาเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ elandorr ต้นเกมนี่แบบเทียบกันไม่ติดเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว late game ถ้าสู้กับ elandorr ตอน late game เนี่ยมันชนะนะครับ แต่ว่าถ้าสู้ตอนต้นเกมแบบกลางเกมเนี่ยยังไงสลิมก็แพ้นะครับ เพราะงั้นฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มไปก่อนต้นเกมทำอะไรไม่ได้ฟาร์มไปก่อนนะครับก็ใครอยากมาเล่นกับผมก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับใน Facebook Live นะครับ jayop นะครับชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะจ๊ะ อย่างที่บอกนะรอหลังเจ็ดนาทีนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงฟาร์มกับเจฮะไม่ต้องทำอะไรมากครับในช่วงเวลาที่เราฟาร์มมอง minimap ไปเรื่อยๆว่าอีกทีมเขาอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเขาโผล่ map กันครบแล้วเราก็ฟาร์มได้อย่างสบายใจถ้าเขาโผล่ไม่ครบเราก็พยายามที่จะเช็ค minimap นิดๆนิดๆนิดๆนะครับไม่งั้นมันจะเสี่ยงมากๆนะครับกับการที่ไอคนที่ไม่ได้อยู่ใน map หนึ่งคนน่ะมาดักฆ่าเรานะครับเพราะสลิมต้นเกมอ่อนแอมากๆนะครับแพ้ทางตัวของเอ่ เยน่านะครับในเกมนี้แพ้ทางเยน่านะครับแล้วก็ถ้าโดนถ้าทีมเขามีไวโอเลตเนี่ยมีไวโอเลตอยู่ตัวหนึ่งถ้ามีไวโอเลตกิ้งยิงเนี่ยต้นเกมเราก็อ่อนแออ่อนแอมากพอที่จะโดนไวโอเลตกิ้งยิงหนึ่งทีปาระเบิดแล้วก็เปิด ulti เนี่ยครึ่งหลอดได้นะครับก็ถือว่าบางเลยแหละนะครับถือว่าบางเป็นกระดาษเลยแหละ แต่ยังดีที่ตานี้ทีมเขาเลือกฟลอเรนติโนมาฟาร์มนะฮะเราก็เลยเล่นง่ายหน่อยนึงนะครับฟลอเรนติโนเนี่ยข้อดีของฟลอเรนติโนฟาร์มก็คือมี damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับถ้าไม่เล่นเป็นสาย damage ก็จะมีเกราะที่ค่อนข้างที่จะหนายืนลำได้นานนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่ได้พลิ้วมากครับฟลอเรนติโนป่าจะเป็นฟลอเรนติโนที่ไม่มี flicker หรือว่าไม่มี sprint เพราะงั้นการจะออก fight เข้า fight แต่ละทีเนี่ยเพื่อนเพื่อนค่อนข้างจะเยอะครับถ้าไปยืนหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับมันวิ่งโง่ๆเข้ามาเราก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวไงผมมีคลิปฟอร์เรนฟาร์มให้ดูอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะทำทำให้นะครับไม่แน่ใจว่าจะลงพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะเอาเป็นพรุ่งนี้จะเอาเป็นคลิปนาคอสหรือว่าจะเอาเป็นคลิปคาเฟนี่แต่คาเฟนี่เพิ่งลงก็คง เป็นสองตัวเลือกแหละว่าจะเป็นนาคอสหรือว่าจะเป็นฟลอเรนติโนนะอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะเพราะว่าซีซั่นล่าสุดยังไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับนาคอสไปเลยนะครับแต่ว่านาคอสจริงๆผมลงค่อนข้างจะบ่อยนะครับก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกันว่าอยากดูคลิปตัวไหนนะครับก็จะลงให้นะจ๊ะ หรือว่าจะเอาคลิปแวนก็ได้นะจริงๆมีหลายคลิปมากนะครับช่วงนี้ ใครเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับนี่เพิ่งสี่นาทีเองแต่ว่าถือว่าได้เปรียบนะสี่นาทีแล้วเราได้ฆ่าสองตัวเนี่ยถือว่าได้เปรียบ คือสลิมเวลาฆ่าได้ถือว่ากำไรนะครับไม่ได้ฆ่าฟาร์มจนถึงสิบนาทีถือว่าเท่าทุนนะครับเท่าทุนคือป้อมไม่แตกถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าแบบป้อมแตกไปเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ตายเรายังยืนได้เรายังฟาร์มได้ถือว่าเท่าทุนนะแต่ถ้าแบบป้อมแตกไปแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะถือว่าลำบากนิดนึงนะครับถ้าป้อมแตกไปเรื่อยๆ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 แล้วตอน late game แบบประมาณแปดนาทีสิบนาทีป้อมในเราเหลืออยู่ป้อมเดียวสองป้อมอะไรเงี้ยอันนี้ลำบาก นะครับแต่ถ้าแบบยื้อได้ให้ป้อมแบบแตกนิดเดียวเหลือป้อมกลางอะไรเงี้ยเราเล่นง่ายครับ พยายามจะดึงเวลาออกไปนะเราเป็นตัว late game พยายามจะดึงเวลาออกไปเยอะๆนะครับ จริงๆสลิมมันมี combo นะครับ combo กับการกระโดดแล้วกระโดด skill สองแล้วกด skill หนึ่งย้ำๆๆๆๆๆๆนะครับมันคือการล็อกเป้าแบบอัตโนมัติก็คือจะล็อกเป้าของฮีโร่ตัวนั้นที่แบบอยู่ในระยะเราอะแล้วมันก็จะล็อกไปเรื่อยๆนะครับล็อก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 มันก็จะมีโอกาสได้ฆ่ามากขึ้น นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้เพราะว่ามันเป็น auto ยังไง auto มันก็ไม่เท่ากับคนเล็งเองอยู่แล้วสำหรับผมนะนะครับแต่ว่าถ้าใครหัดเล่นก็ใช้ combo นั้นก็ได้นะครับก็คือกระโดดแล้วก็กด skill หนึ่งย้ำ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 นะครับมันก็จะมีโอกาสติด stun มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ปาหอกไม่แม่นนะครับก็เล่นเป็นสายนั้นก็ได้เนาะ คือมันอ่ะมันจะได้แบบการปาหอกแบบ real time ก็คือปาหอกแบบอีกฝ่ายยืนอยู่ตรงไหนมันก็จะปาไปตรงนั้นเลยแต่ถ้าอีกฝ่ายรู้ว่าเอ้ยมันกระโดดแล้วเดี๋ยวมันปาไปอีกฝ่ายก็จุกหลบได้ถูกไหมนะครับมันจะต่างกับการปาแบบเรากะไว้แล้วว่าเอ้ยเรากระโดดแล้วอีกฝ่ายจะรู้เรากระโดดแล้วจะปาไปอีกทางมันจะมันค่อนข้างจะต่างกันนะครับก็อยู่ที่ว่าอยากปาหอกแบบไหนนะครับ ตอนนี้ฟาร์มไปก่อนเนาะ อืม จริงๆเราไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจกับ เอ่อเขาเรียกว่า <clears throat> ทีมมากนักนะครับในตอนที่เราอยู่ในช่วงฟาร์มไม่ถึงแปดนาทีเนี่ยเราหาจังหวะฟาร์มอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปบวกไม่จำเป็นต้องไป fight เยอะเพราะว่าถ้าเราไม่มีของอ่ะเราจะไม่โหดเราจะอ่อนมากๆเลยนะครับแต่ว่าตาเนี่ยคือผมได้ค่าไงพอได้ค่าแล้วผมรู้สึกว่าผมเกมผมทีมผมเนี่ยมัน control map ค่อนข้างจะดี นะครับ อันนี้เกือบโดนลูกอิชาตีตายอยู่นะ นะครับทีม control map ได้ค่อนข้างจะดีเพราะงั้นเนี่ยเราจะ fight ก็โอเคครับเนี่ยมีดาบคีแล้วมีไอเทมสามชิ้นเริ่มที่จะแรงนะครับพอมีไอเทมสี่ชิ้นเนี่ยจะห้าวก็ห้าวเต็มที่เขาไม่มีใครห้ามนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ฆ่าถ้าเกมไม่ได้นำขนาดนี้เกมแอบโดนกดดันนิดๆเนี่ยเราก็จะอาจจะยังไม่ได้ดาบคริเซนตินะครับอาจจะแค่ยังได้แบบ ดาบใหญ่แล้วก็ถุงมือถุงมือตีคิสักสองชิ้นก็หรูแล้วนะครับแต่เกมนี้มันเกมนำนะครับย้ำอีกรอบว่าเกมนี้มันเกมนำมันก็เลยเล่นดูฟาร์มง่ายแต่ถ้าแบบเป็นเกมตาม ฟาร์มนะครับฟาร์ม creep lane ฟาร์ม creep ป่าฟาร์ม creep lane ฟาร์ม creep ป่ายืน safe safe รอให้มีของ <coughs> นะครับรอให้มีของแล้วค่อยห้าว เวลาเล่นสลิมก็มีสติเยอะๆนะครับมีสติเยอะๆนะ เวลาเราเล่นสลิมแล้วเจออีชาเนี่ยแนะนำให้ตีลูกก่อนนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องเล่นสลิมก็ได้เล่นตัวไหนที่แบบมี damage มากพอที่จะฆ่าลูกมันอะฆ่าลูกมันก่อนก็ดีนะเพราะตอนที่จะไปฆ่าตัวแม่มันอะนะครับตอนที่จะไปฆ่าอีชานะครับมันรู้สึกว่า เสียเวลานะครับผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาพอสมควรเลยกับการแบบฆ่าตัวแม่เสร็จปุ๊บตัวลูกแม่งโกรธวิ่งมาตีวิ่งมาตบเราแบบเนี้ยมัน มันจะลำบากครับเผลอๆเราจะตายเองด้วยนะครับถ้าทำแบบนั้นนะ ผมเป็นบ่อยตอนเล่น elandorr ฆ่าตัวอีชาปุ๊บลูกมันมาน้องวิ่งไล่ตบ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 จน elandorr ตายนะครับคือมันไม่ได้ตบหลายทีนะตบสัก สามสี่ ที elandorr ก็ตายแล้วแหละนะครับคือลูกมันแรงแล้วก็ elandorr หรือตัว carry พวกนี้มันบางนะครับ ยิ่งเป็นช่วง late game นี่โคตรแรงเลยอีชา อ่าตอนนี้มี Slick Sting แล้วนะครับแปดนาทีพอดีนะครับประมาณแปดนาทีพอดี เราก็สามารถที่จะห้าวได้อย่างเต็มที่แล้วตอนนี้นะครับ จริงๆสี่ชิ้นแรกผมค่อนข้างที่จะ fix นะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะเลือกเป็นในแนวเดียวกันตลอด ก็คือดาบคีแล้วก็สลิกสติง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกตามอารมณ์แล้วว่าจะเล่นอะไรนะครับ จะเล่นเป็นดูดเลือดใหญ่ดีไหม หรือว่าจะเล่นเป็นมุรามาสะหรือเป็น Broken Spear นะครับ ก็อยู่ที่ตอนนั้นว่าเราเหมาะที่จะเล่นไอเทมชิ้นไหน ถ้าทีมเขาไม่มีแท้งเลยก็ออกเป็น Broken Spear ถ้าทีมเขาแอบมีแท้งหน่อยนึงนะครับ แล้วเราก็อยากได้ลด cooldown ก็ออกเป็นมุรามาสะนะครับ หรือว่าถ้าทีมทีมเขาแบบไม่มีแท้งอะแล้วก็มีตัวบางเพียบเลย แต่ว่าเราอยากยืน trade เลือด ก็ออกเป็น Bow of Slaughter ก็ได้ แล้วชิ้นสุดท้ายจะออกเป็นเกาะเกิด Fairy Tooth หรือว่าจะออกเป็นไอเทมอะไรก็ได้ คือสลิมมันค่อนข้างที่จะฟรีในไอเทมที่จะออกนะครับ ก็ถือว่าเล่นง่ายนะครับ เป็นฮีโร่ที่จะว่าเล่นง่ายมากก็ไม่ได้นะ แต่ว่าสำหรับผมมันเล่นง่ายพอสมควรเลยแหละนะครับ เพราะว่ามันฟาร์มอย่างเดียวไงนะครับ คนที่ฟาร์มเป็นจะชอบเล่นสลิมพอสมควรเลย เพราะว่ามันถ้าเกมถ้าเกมที่มันมีของมันจะโหดมากนะครับ แต่ว่าเกมตามก็ยังรู้กันแหละ โคตรอ่อนเลยนะครับ ส่วนตัวผมจะเล่นสลิมไว้เวลาที่แบบไม่มีอะไรจะเล่นจริงๆอ่ะก็เล่นสลิม มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไปฟาร์มได้แบก rank ได้นะครับ แบก rank ได้ดีกว่าซิล ผมบอกเลยว่าซิลเล่นกับทีมเก่งนะครับ แต่ว่าเอาไปเอาไปอยู่รวมๆกันอะแบบไม่ได้แบกคนอะสมมุติไปกดโซโล่หรือไปกดสองกดสามแล้วเลือกซิลมาแบบเนี้ย มันจะค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ มันจะอันตรายตรงที่ว่า คือเวลาเราเข้าเพื่อนไม่เข้าเนี่ยเราจะแห้งนะครับ ต่างกันกับสลิม เราเข้าเพื่อนไม่เข้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ แล้วก็ปาหอกไปแล้วก็ตีระยะไกลถูกไหมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอะไรมากมายนะครับ ต่างกันกับพวกซิลหรือด้วงนะครับ เพราะงั้นฮีโร่ที่สังเกตว่าผมแนะนำให้เล่นเนี่ยก็จะเป็นมีมูลาด มีดาซี่นะครับ มี elandorr นะครับ มีพวกฮีโร่แบบโมเลน มีสลิมอะไรแบบเนี้ย ผมจะแนะนำให้เล่นฮีโร่พวกนี้ ก็คือไม่ต้องเข้าสุดตัวนะครับ ไม่ต้องเข้าสุดตัว ถ้าฮีโร่ที่ต้องเข้าสุดตัวเนี่ยมันเล่นยากนะครับ เล่นยาก แล้วถ้าฝีมือถึงแต่เพื่อนฝีมือไม่ถึง คือเพื่อนไม่รู้กับเรา คือเราเข้าไปแล้วเราว่าแม่งได้แน่นอน แต่เพื่อนไม่รู้ครับว่าได้หรือไม่ได้ เพื่อนเพื่อนด่าเราโง่ เพื่อนด่าเราโง่ไปเข้าไปทำไมนะครับ ก็กลายว่าอ้าวซวยอีกนะครับ เพราะงั้นอยากแนะนำให้เล่นฮีโร่ที่เว้นระยะการทำ damage ได้ มันจะดีกว่าเล่นฮีโร่พวกตัวโถมนะครับ แบบคิวเลนก็ได้ คิวเลนโถมแล้วออกได้นะครับ ฆ่าได้หนึ่งตัวรู้ damage ตัวเองฆ่าได้ปุ๊บก็ออกนะครับ อันนี้ก็แสกแทรกเขาเรียกว่าอะไรนะ แสกซอด แสกแทรกอะไรล่ะ สอดแทรก มันคืออะไรวะ สรุปมันคืออะไรวะ มันต้องพูดว่าสอดแทรกใช่ไหม แสกซอด เออช่างมันเถอะนะฮะ เขาเรียกว่าแทรกความรู้ให้บ้างนะครับ เออ เอาแบบนี้ดีกว่า แสกซอดสอดแทรกอะไรของผมก็ไม่รู้ ใครรู้ว่าจริงๆมันพูดว่าอะไรก็บอกมาได้นะฮะ ผมเบลอร์แล้ว อาจังหวะนี้ถ้าขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ ก็ไปเอา Dark Slayer นะครับ แต่ว่าเวลาเอา Dark Slayer จริงๆ ควรจะเรียกเพื่อนมาออกันนะครับ ควรจะเรียกเพื่อนมาออกันมาเช็คพุ่มนู่นพุ่มนี่ก่อนที่จะเปิดนะครับ มันจะได้ safe กับเรากับทีมมากกว่านะครับ ไม่ใช่แบบบางคนผมเห็น สมมุติผมดักอยู่ที่นกแบบเนี้ย ดักอยู่ที่นกที่มันบินบินอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วมีคนมาเปิด Dark Slayer แล้วไม่มีคนเช็ค โอกาสที่คนที่เปิดจะโดนแก๊งโดนตุ๋ยมีเยอะมากเลยนะครับ เพราะงั้นเวลาเล่นพยายามที่จะเช็คความปลอดภัยของตัวเองก่อนเสมอนะจ๊ะ เนี่ยยืนอยู่ข้างหลังเห็นไหม ตัวเราจะยืนอยู่ข้างหลังครับ ยืนอยู่ข้างหลัง poke damage อยู่ข้างหลังครับ ไม่ไปห้าวเยอะนะครับ แต่ว่าก็ได้ค่านะครับ หน้าที่ของตัวแผงหลังมีประมาณเนี้ยนะครับ ผมชอบเล่นตัวแนวแนวแบบไม่ได้โถมสุดตัวนะ ถ้าโถมสุดตัวผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแท้งไกลๆอ่ะนะครับ แล้วบางจังหวะที่เราอยาก outplay เนี่ย คือเราเข้าไปบางทีเพื่อนก็ไม่ตามไง เล่นตัวยืนหลังดีกว่า เปิดให้เพื่อนยังไงเพื่อนก็ต้องมากันเรา หรือว่ายังไงเพื่อนก็ต้องตามเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวแผงหลัง เรามีเขาเรียกว่ามีสิทธิพิเศษในการเป็น carry นะครับ carry เนี่ยมันต้องการคนปกป้องอยู่แล้วนะฮะ เพราะงั้นการที่ carry เปิดมันก็ต้องมีเพื่อนไปออไปบวกกันนะครับ เราก็ยืนทำ damage อยู่ข้างหลังแบบดีๆแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดให้กันด้วยนะครับ พยายามฟาร์มไปเห็นไหม เรา เราจะยืนอยู่แผงหลังนะครับ เราจะยืนอยู่ในระยะที่อีกฝ่ายทำ damage ไม่ถึงเรานะครับ พยายามยืนแบบนั้น carry จะเล่นง่ายขึ้นเนาะ ฟอเรนติโน่นี่เขาพุ่งแล้วเขาหายไปเลยนะ หลุดโลกฮะ พุ่งแล้วหลุดโลก จริงๆตัวอีชานี่มันก็เล่นได้นะครับ มันก็เล่นได้นะ มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันต้องเล่นเป็นแหละ ทีมเขาบอกกลัวแพ้แต่ใจเย็นๆสิ ควรทำยังไงดีฮะ ควรให้โอกาสเขาไหม กลัวแพ้เหรอใจเย็นๆสิ ให้เขาเกิดมาก็ได้นะ เนี่ย คือเห็นไอเทมผมไหมนะครับ ไอเทมกับพลังแฝงผมเอามาตามที่แปะไว้ในหน้า trick เลยนะครับ ซึ่งจริงๆไอเทมอะออกเป็นของพวกเพิ่ม เพิ่มอัตรา critical จะดีมากๆสำหรับสลิมนะครับ เพราะว่าสลิมยิ่งตีคีบ่อยเนี่ยมันก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วตัวมันเหมาะกับการใช้คีมากๆครับ คือจะใส่เป็น Rampage ก็ได้หรือจะใส่เป็น Rage ก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็น Rage แล้วกันนะครับ อัตราคีมันจะได้ออกเยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปน้องลิมนะครับ น้องสลิมนะครับ เดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อยากได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า